อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในซีซั่นนี้นะครับโรงเรียนภัยสังคมของเราก็ได้มีการทำออกมาเป็นอนิเมะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำว่าสาวๆนักเรียนคนไหนนะครับเคยมีประกาศทำ figure POC ลิขสิทธิ์ออกมาบ้างนะครับ เริ่มจากงานซีรีส์ Pop Up Parade ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวเล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก ก็จะมีน้องอาริสนะครับน้องอารุน้องยูกะ และก็น้องฮิฟูมินะครับมาในชุดคอนเซปต์ไอดอลนะครับที่ครั้งหนึ่งทางเกมเนี่ยเคยทำออกมาเล่นๆ แต่ดันได้ทำออกมาเป็น figure จริงนะครับ เป็นงาน non scale นะครับในราคา 4,800 เยนหรือในไทยเนี่ยราวๆ 1,400 บาทนะครับ ซึ่งทั้ง 4 นางเนี่ยก็จะออกจำหน่ายในปีนี้นะครับ เด็กสาวปริศนานะครับที่มาโกยแดกเพชรของเซนเซหลายๆคนนะครับ น้องอาโรนาโลลี่ผมฟ้านะครับในสเกล1:7 งานของค่าย Golden Head ที่เพิ่งวางจำหน่ายในปี 2023 ที่ผ่านมานะครับเป็นเวอร์ชัน Army Army Executive ที่วางจำหน่ายเป็นในราคา 28,000 เยนหรือในไทยเนี่ยราวๆ 7,300 บาทนะครับน้องมิยูนะครับแห่ง SRT งานของค่ายเอเลแกนนะครับในสเกล1:7 ที่วางจำหน่ายเป็นในราคา 22,000 เยนนะครับหรือในไทยเนี่ยราวๆ 6,000 ถึง 7,000 บาท ที่จะออกในปี 2024 นี้นะครับต่อมาเป็นนักเรียนแห่งโรงเรียนมิลเลนเนียมนะครับเริ่มด้วยสาวชุด maid dark chocolate ก่อนเลยนะครับน้องคาริน มาในชุด maid ถือปืนไรเฟิลของนางนะครับโคตรเท่ในสเกล1:7 งานของค่าย Max Factory นะครับสนนราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 29,800 เยนหรือในไทยเนี่ยราวๆ 8,000 บาทเลยนะครับเรียกว่าสูงใช้ได้นะ กับสาวไซบิ๊กปึ้มขี้ร้อนนะครับน้องเอมิเป็นงานของค่ายมิเมโยนะครับในสเกล1:7 ที่สนนราคาเนี่ย 18,000 เยนหรือในไทยเนี่ยราวๆ 5,500 ถึง 6,000 บาทนะครับทั้งสองนางนี้ก็ออกในปี 2024 นี้ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็สาวที่เรียกว่าหนักที่สุดแล้วโคตรหนักนะครับและ figure โคตรหนักนะครับน้องยูกะของเรานะครับต้นขา100 โลมีออกมาถึง 2 ค่ายเลยนะครับค่ายแรกนี่คือค่ายวันเดอร์เลอร์มาในท่ายืนถือปืนนะครับในสเกล1:7 ที่สนนราคาเนี่ย 22,000 เยนหรือในไทยเนี่ยราวๆ 5,500 ถึง 6,000 บาทนะครับกับทางขวานะครับจะเป็นงานของค่าย Good Smile Company นะครับมาในท่านั่งเก้าอี้ที่ต้องโคตรทนทานมากเป็นสเกล1:7 นะครับงานของค่ายยิ้มดี Good Smile Company ที่สนนราคาอยู่ที่ 18,900 เยนหรือในไทยเนี่ยแค่ 4,000 ถึง 4,500 บาทเองนะครับซึ่งของค่ายวันเดอร์เลอร์เนี่ยของออกในปี 2024 นี้ส่วนของค่าย Good Smile เนี่ยจะออกในปีหน้านะครับ 2025 สามสาวแห่ง Trinity นะครับเริ่มด้วยคนแรกเลยนะครับแม่ชีสุดน่ารักนะครับน้องมารีในสเกล1:7 นะครับงานของค่ายมิยุกิสนนราคาค่าไถ่บาปเนี่ยอยู่ที่ 23,900 เยนหรือในไทยเนี่ย 5,500 ถึง 6,000 บาทนะครับแล้วก็น้องมาชิโร่นะครับมาพร้อมกับปืนไรเฟิลโคตรยาวและโคตรใหญ่นะครับงานของค่าย Quest Q ในสเกล1:7 นะครับค่าตัวนางนี้เรียกว่าค่อนข้างแพงมากนะครับสูงถึง 28,000 เยนหรือในไทยเนี่ยตั้งแต่ 7,500 จนถึง 8,500 บาทเลยนะครับเรียกว่าสูงมากซึ่งทั้งสองนางนี้ก็ออกขายภายในปี 2024 นี้ทั้งคู่นะครับแล้วก็น้องฮานาโกะนะครับสาวที่แม่งจะล่อเซนเซตลอดเวลาเลยงานของค่าย Oriental Forest นะครับในสเกล1:7 มีถึง 2 แบบเลยนะครับเป็นชุดนักเรียนปกติกับชุดว่ายน้ำโรงเรียนนะครับออกปลายปีนี้นะครับ 2024 เนี่ยสนนราคาอยู่ที่ประมาณ 23,000 เยนหรือในไทยเนี่ยประมาณ 7-8,000 บาทได้เลยนะครับเรียกว่าค่อนข้างสูงนะแต่ก็คิดว่าน่าจะค่อนข้างคุ้มแล้วครับสาวจากโรงเรียนฮากิยาโกะนะครับมี2นางนะเริ่มด้วยน้องซึบากิก่อนเลยสาวขี้ง่วงนะครับงานของค่ายอนิกิฟในสเกล1:7ที่ออกในปี 2022 ที่ผ่านมานะครับสนนราคาประมาณ 17,000 เยนหรือราวๆ 5,000 ถึง 6,000 บาทในไทยนะครับแล้วก็ 7 อาชญากรนะครับน้อง Wakamo งานของค่ายนีออนแม็กนะครับในสเกล1:7ที่เพิ่งปิด pre ไปได้หมาดๆไม่นานนี้เองสนนราคาเนี่ยประมาณ 24,000 เยนหรือในไทยเนี่ยราวๆ 7,000 บาทจนถึง 8,000 บาทนะครับรู้สึกจะมี part หน้าให้เปลี่ยนด้วยนะครับตามกำหนดการของออกภายในปี 2024 นี้นะครับแล้วก็3สาวจากโรงเรียนเกฮันน่านะครับเริ่มด้วยน้องมุสกิก่อนเลยงานของค่ายพัมในสเกล1:7นะครับมาพร้อมท่าถือปืนสุด cute เป็นงานที่ออกมาตั้งแต่ปี 2022 แล้วนะครับในราคา 20,000 เยนหรือในไทยเนี่ยประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับแล้วก็ต้นขาอัปเกรดอีกคนหนึ่งนะครับน้องฮีนะเป็นงานของค่ายบีฟูนะครับในสเกล1:7ที่ออกมาเมื่อปลายปี 2023 ที่ผ่านมานะครับเรียกว่าราคาค่อนข้างสูงมากสูงถึงเกือบ 30,000 เยนเลยหรือในไทยเดียวราวๆ 8,000 บาทได้เลยนะครับเรียกว่าสูงมากแล้วก็เกฮน่าคนสุดท้ายนะครับจะเป็นใครไม่ได้นะครับต้นขาหน้าเลียแห่งโรงเรียนภัยสังคมน้องอีโอรินะครับงานของค่ายสปิริตเทลนะครับในสเกล1:7ที่ออกขายในปี 2024 นี้ที่สนนราคาเนี่ยประมาณ 24,000 เยนหรือในไทยเนี่ยราวๆ 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับไม่พอนะครับนอกจากชุดนักเรียนแล้วยังมีชุดบิกินี่สีดำ dark chocolate นอนอ่อยบนชายหาดมาให้เราชมกันอีกด้วยนะครับเป็นงานของค่ายวิงส์นะครับในสเกล1:7ที่ออกในปี 2023 ที่ผ่านมานะครับสนนราคาเนี่ยราวๆ 20,000 เยนหรือในไทยเนี่ยมีตั้งแต่ 5,500 จนถึง 7,000 บาทเลยนะครับตัวนี้ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับก็สามารถไปดูกันได้นะครับเรียกว่าของดีของเด็ดน่าโดนมากแล้วก็น้องฮีนะนะครับมาในชุดว่ายน้ำโรงเรียนนะครับงานของค่าย Good Smile Art เซี่ยงไฮ้ในสเกล1:7นะครับที่ออกภายในปีนี้สนนราคาเนี่ยราวๆ 21,900 เยนหรือในไทยเนี่ยราวๆ 5,000 บาทนะครับแล้วก็สเกล1:4นะครับแห่งโรงเรียนเกฮันน่านะครับเป็นน้องอิซูมินะครับในชุดบิกินี่ที่กำลังโดนไอ้ปลาหมึกเนี่ยถอดชุดอยู่นะครับเป็นงานของค่ายฟีลิ่งนะครับที่ออกในปีนี้นี่สนนราคาโคตรสูงนะครับสูงถึง 55,000 เยนหรือในไทยเนี่ยมีตั้งแต่ 15,000 บาทจนถึง 17,000 บาทเลยนะครับเรียกว่าสูงมากโคตรสูงนะครับเดี๋ยวนี้งานค่ายฟีลิ่งนี่ราคาสูงมากจริงๆแต่อาจจะคุ้มก็ได้นะแล้วก็นักเรียนอบิดอสเพียงหนึ่งเดียวของเรานะครับน้องชิโรโกะในชุดว่ายน้ำนะครับเป็นงานของค่าย Good Smile Company นะครับในสเกล1:7ที่สนนราคาเพียงแค่ 14,500 เยนหรือในไทยเนี่ยแค่ราวๆ 3,500 จนถึง 4,000 บาทแค่นั้นเองนะครับเรียกว่าเป็นงานดีและราคาถูกที่จะวางจำหน่ายภายในปีนี้นะครับแล้วก็น้องมิยาโกะในชุดว่ายน้ำนะครับน่ารักมัด twintail อยู่นะครับแห่ง SRT เป็นงานของค่าย Good Smile Company นะครับในสเกล1:7สนนราคาแค่ราวๆ 12,000 เยนหรือในไทยเนี่ยแค่ราวๆ 3,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเรียกว่าถูกมากแล้วก็2นางแห่งโรงเรียนทรินิตี้นะครับนางแรกนี่ก็จะเป็นน้องอาซึสะนะครับในชุดว่ายน้ำสุดน่ารักงานของค่ายเอเลแกนนะครับในสเกล1:7แต่สนนราคาสูงถึงราวๆ 31,000 เยนเลยนะครับส่วนในไทยราคา range ค่อนข้างกว้างมากนะครับมีตั้งแต่ 6,500 บาทจนถึงประมาณ 9,000 บาทเลยนะครับเรียกว่าโคตรสูงนะครับสูงมากนางก็วางขายในปีนี้นะครับแล้วก็น้องมาชีโร่นะครับมีชุดธรรมดาแล้วก็ต้องมีชุดว่ายน้ำน่ารักน่ารักบ้างนะครับเป็นงานสเกล1:4นะครับของค่ายฟีลิ่งสนนราคาที่ราวๆ30,000 เยนหรือในไทยเนี่ยประมาณ 8,000 ถึง 9,000 บาทนะครับวางจำหน่ายในปีนี้เช่นกันแล้วก็น้องอลิสในชุด maid นะครับหลุดเดี่ยว costume นอกกรอบมาคนเดียวกันเลยเป็นงานของค่าย Good Smile Company นะครับในสเกล1:7สนนราคานางเนี่ยอยู่ที่ราวๆ19,000 เยนหรือในไทยเนี่ย 5,000 ถึง 7,000 บาทนะครับที่จะออกวางจำหน่ายในปี 2024 นี้นะครับปิดท้ายด้วยชุด bunny girl แล้วกันนะครับจากสาว maid แห่งมิลเลนเนียมนะครับเริ่มด้วย2นางแรกก่อนเลยนะครับจะเป็นน้องอาซึนะกับน้องเนรุนะครับน้องเนรุนะครับเป็นงานของค่ายสปิริตเทลในสเกล1:7นะครับที่สนนราคาเนี่ยราวๆ 25,000 เยนหรือราวๆ 7,500 ถึง 8,000 บาทนะครับเรียกว่าตัวเล็กแต่ราคาไม่เล็กเลยจริงๆที่เพิ่งวางจำหน่ายในปี 2023 ที่ผ่านมานี้เองนะครับแล้วก็น้องอาซึนะนะครับจะเป็นงานของค่าย Max Factory ในสเกล1:7นะครับนั่งโชว์อ่อยแบบบิ๊กบึ้มมากโคตรบิ๊กบึ้มครับวางจำหน่ายในปีที่ผ่านมานะครับราคาราวๆ 28,000 เยนหรือราวๆ 7,000 บาทไทยนั่นเองนะครับโคตรโชคร้ายมากคือมันมี rerun ครับแล้วคือมันก็มี rerun เปิด pre-order ใหม่ในปีนี้อีกทีนึงซึ่งราคา pre-order ใหม่อ่ะแม่งถูกลงเยอะถูกลงหลายพันมากครับ เปิด pre-order ใหม่แล้ววางจำหน่ายในปี 2024 เนี้ยมันราคาแค่ราวๆ 24,000 เยนเอง หรือในไทยเนี่ยแค่ราวๆ 5,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับ เรียกว่าถูกประมาณ 2,000 3,000 ได้เลยอะเรียกว่าเสียใจมากครับ ไม่ได้รีบ pre เลยอะ เสียใจมากครับ ซึ่งผมจัดตัว 7,000 กว่าบาทมา โคตรเสียใจแล้วก็จะมีน้องอาซึนะอีกนางหนึ่งนะครับมาคู่กับน้องคารินเลยช็อกโกแลตขาวกับช็อกโกแลตดำนะครับมาเป็นเซตเหมือนกันเลยนะครับงานของค่ายกูสไมอาร์ตเซี่ยงไฮ้ในสเกล1:7นะครับที่สนนราคาเนี่ยอยู่ที่ 22,000 เยนหรือในไทยเนี่ยราวๆ 5,500 ถึง 6,000 บาทต่อตัวนะครับทั้งสองนางนี้เองก็วางจำหน่ายในปีนี้ทั้งคู่นะครับปี 2024 แล้วก็ตัวสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับจะเป็นใครไม่ได้นะครับเป็น maid สาวน้อง Toki แห่งมิลเลนเนียมนั่นเองที่เพิ่งเปิด pre ไปได้ก่อนไม่กี่วันหลังจากที่ทำคลิปนี้เองนะครับเป็นงานของค่าย Max Factory นะครับในสเกล1:7สนนราคาเนี่ยราวๆ 20,000 เยนหรือแค่ประมาณ 4,500 ถึง 5,000 บาทในไทยเท่านั้นเองนะครับเรียกว่าจัดแน่นอนครับนางนี่ผมไม่พลาดแน่นอนเลยและทั้งหมดนี้ก็จะเป็น fig สาวๆนักเรียนนะครับจากโรงเรียนภัยสังคมที่ออกงาน PVC สเกลมานะครับใครโดนนางไหนไปบ้างก็มาบอกกันได้นะครับผมก็โดนน้องอาซึนะกับน้องอิโอริไปละเหลือน้องชิโรโกะรอมตามมา Toki มาอีกในพวกนางก็เป็นหมื่นอยู่นะครับก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับมาตานะครับ